บทที่ เก้า ดำรงชีวิตด้วยกฎแห่งการดึงดูด ขั้นตอนแรกของการดำรงชีวิตด้วยกฎแห่งการดึงดูด คือการเข้าใจว่ามันทำงานอย่างไรในชีวิตเรา ในบทก่อนหน้าเราไม่ได้เพียงกล่าวถึงกฎแห่งการดึงดูดและทิศทางที่มันทำงานในชีวิตเราเพียงเท่านั้น แต่เราได้พิจารณาด้วยว่าเราเป็นใคร เราคืออะไร ความเชื่อมโยงของเรากับต้นกำเนิดเชิงสากลจักรวาล และบทบาทที่เราสร้างชีวิตของตัวเราเอง จนกระทั่งถึงตอนนี้ เราได้รับรู้ว่าความคิดและอารมณ์ของเราทรงพลังแค่ไหน เราได้กล่าวถึงความสำคัญของการละทิ้งสิ่งที่เป็นลบ และรักษาสภาวะการดึงดูดของอารมณ์ที่เป็นบวก เพื่อที่จะ เป็นการจับคู่สมพงษ์ทางการสั่นสะเทือนให้กับความฝันและความปรารถนาของเรา เราได้รับรู้เกี่ยวกับความว่องไวอย่างอัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก และความสำคัญของการใช้ประโยชน์ ในศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของมัน เพื่อช่วยเราในการดึงดูดและสร้างชีวิตที่เราได้แค่เพียงฝันในอดีต เราได้ใช้เวลาในการนิยามจุดมุ่งหมาย ความฝัน เป้าหมาย และทำในสิ่งที่เราต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิตอย่างกระจ่างชัด เพราะว่าคุณเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่คุณมีส่วนร่วมได้กับกระบวนการของการดึงดูด คุณสามารถเริ่มที่จะรับผิดชอบกับทุกสิ่ง ซึ่งคุณกำลังอยู่ในกระบวนการดึงดูดเข้ามาในชีวิต เพราะว่าคุณทราบถึงบทบาทที่คุณเล่นในการสร้างชีวิตของตัวเองขึ้น คุณจะไม่สามารถสร้างอนาคตโดยความบังเอิญหรือโดยปริยายแบบเดิมอีกต่อไป จำมันไว้ให้ขึ้นใจ เพราะนี่เป็นชั่วขณะของคุณ เป็นเวลาที่คุณเริ่มมีส่วนร่วมในการสร้างอนาคตที่ปรารถนาอย่างรู้ตัว อย่างตั้งใจและโดยเจตนา จนถึงตอนนี้คุณได้มีความรู้พอสมควรว่าคุณเป็นใคร ใครที่คุณต้องการจะเป็น และที่ไหนที่คุณต้องการจะไปในชีวิต คุณมีวิสัยทัศน์ วงเล็บภาพอนาคตที่คุณต้องการในใจ อันชัดเจนเกี่ยวกับอะไรที่คุณต้องการทำ เป็น และมี คุณมีผลลัพธ์ที่ปรารถนา มีจุดมุ่งหมายในใจแล้ว และมันคือจุดหมายในใจนี้เอง ที่คุณต้องให้ความสนใจ มันก็เหมือนกับการโปรแกรมระบบ จี พี เอส ภายในเพื่อจุดหมายปลายทางที่ได้เลือกไว้ เมื่อคุณรู้ว่าที่ไหนที่คุณต้องการจะไป จักรวาลก็จะนำทางคุณไปที่นั่น โดยผ่านกฎแห่งการดึงดูด สร้างอนาคตของคุณ จากอนาคตของคุณ ไม่ใช่จากอดีตของคุณ เวอร์เนอร์ เออร์ฮาร์ด เครื่องมือเพื่อการใช้ชีวิตด้วยกฎแห่งการดึงดูด ในบทต่อไปเราจะได้รู้เกี่ยวกับวิธีการที่หลากหลายและเครื่องมือที่จะช่วยสร้างและรักษาสภาวะยินดีและพลังบวกให้คงอยู่เรื่อยไป เราจะกล่าวถึงเทคนิคหลายๆแบบเพื่อกระตุ้นและทำให้การเชื่อมโยงระหว่างคุณกับจิตใต้สำนึกแข็งแกร่งขึ้น และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับความคิดและอารมณ์บวกของคุณ ในส่วนต่อไปนี้เรายังจะกล่าวถึงการสวดมนต์ การทำสมาธิ การพูดย้ำ การนึกภาพในใจ ทัศนคติ ความรู้สึกขอบคุณ การกระทำ และศรัทธา เราจะกล่าวถึงวิธีการกลายเป็นคู่สมพงษ์ทางแรงสั่นสะเทือนกับสิ่งที่คุณต้องการดึงดูดเข้ามาในชีวิตอย่างกระตือรือร้น เครื่องมือและเทคนิคเหล่านี้จะช่วยคุณในการเปลี่ยนสิ่งจำเป็นต่างๆในชีวิต และพวกมันจะช่วยคุณควบคุมพลังแห่งจิตใต้สำนึกของคุณ เช่นเดียวกับพลังอำนาจของจักรวาล มันถึงเวลาแล้วที่จะสร้างอารมณ์ ระบบความคิด และความเชื่อที่เป็นบวกให้กับโลกภายใน มันถึงเวลาแล้วที่จะเห็นอนาคตที่คุณปรารถนา รู้สึกถึงอารมณ์ที่มันสร้างขึ้น และเชื่อว่ามันเป็นไปได้ มันถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มใช้ชีวิตด้วยกฎแห่งการดึงดูด มันถึงเวลาแล้วที่จะเริ่มใช้ชีวิตอย่างที่คุณฝัน ในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้สำเร็จ เราไม่เพียงแต่ต้องกระทำ แต่เราต้องฝันด้วย ไม่เพียงแค่ต้องวางแผน แต่ต้องเชื่อด้วย อนาโทฟราน การใช้กฎแห่งการดึงดูดให้เต็มที่ และสร้างชีวิตถึงฝัน ถึงที่คุณฝันถึง การพูดใช้การพูดย้ำของคุณทุกๆวัน จดบันทึกการขอบคุณของคุณทุกๆวัน ใช้เวลาแต่ละวันในการสวดมนต์หรือทำสมาธิ ใช้สมุดวิสัยทัศน์ของคุณทุกๆวัน ซื่อตรงต่อจุดมุ่งหมายของคุณ เชื่อในความฝันของคุณ เพ่งจิตใจไปที่ความเป็นบวก อยู่ในสภาวะจิตของความรู้สึกสำนึกคุณโดยตลอด จินตนาการสร้างภาพชีวิตที่คุณปรารถนา เสน่หากับชีวิตของคุณ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จงกลายเป็นความสุข จงทำสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดี หาสิ่งดีในทุกสถานการณ์ให้พบ ฟังเสียงภายในคุณ ฟังเสียงภายในของคุณ ตอบสนองตอบผลตอบกลับทั้งภายในและภายนอก ทำตามความคิดที่ดลใจของคุณ เต็มใจที่จะรับความเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่น ตระหนักรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่คุณเห็นและรู้สึก นึกถึงกฎแห่งการดึงดูดได้ มีความไว้วางใจ ปลดปล่อยสิ่งที่ต้องการให้กับเบื้องบนต้นกำเนิดจักรวาล นี่คือกุญแจที่จะปลดล็อกกฎแห่งการดึงดูด และนี่คือกุญแจสู่อนาคตของคุณ